ที่ประเทศไทยก็เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับผู้นำของ 21 เขตเศรษฐกิจ APEC ที่จะมาร่วมประชุมกันพบหารือกันในระดับผู้นำวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายนนะคะ ย้อนกลับไปการประชุมที่จริงเกิดขึ้นมาตลอดทั้งปีในระดับรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ระดับสูง และ คล้ายๆกับว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวทีการประชุม APEC หลายๆ ครั้งค่ะที่จะได้เห็นการแสดงออกของภาคประชาชน เวลาจัดการประชุมในประเทศอื่นๆ ได้เห็นการออกมาประท้วงแสดงจุดยืน แสดงเสียงสะท้อนความเป็นห่วงของภาคประชาชนที่เกิดขึ้นผ่านเวที APEC ด้วย ติดตามรายงานจากคุณชลัญธร โยธาสมุทรค่ะ
For me, pepper, I put it on my plate. Next.
Chrétien, regarding Suharto, there's a song out there right
ผม รู้จักแต่พริก ไทยที่เอาไว้โรยอาหาร
But for me, in a democracy, people protest.
ชองเกรเตียง อดีตนายกรัฐมนตรีแคนาดา
Or mace.
ตอบคำถามจอ ห์นรัสกิน
Does mace equal freedom self back then,
หรือที่รู้จักกัน ในชื่อนัตวา
Prime Minister Chrétien?
นักสัมภาษณ์ชื่อดัง
Pepper spray, some other methods of
ต่อกรณี ที่ตำรวจ ใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุม ระหว่างการประชุม APEC ซึ่งจัดขึ้นในมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียเมื่อ 25 ปีที่แล้วที่แคนาดาเป็นเจ้าภาพ ผู้ร่วมประท้วงส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาที่ออกมาแสดงจุดยืนต่อต้านปัญหาสิทธิมนุษยชนของสมาชิก APEC โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีละเมิดสิทธิมนุษยชนในอินโดนีเซียและติมอร์ตะวันออก ภายใต้การนำของอดีตประธานาธิบดีซูฮาโต การรับมือกับผู้ประท้วงในครั้งนั้นของตำรวจแคนาดา ถูกวิจารณ์ว่าเป็นการใช้กำลังเกินกว่าเหตุ มีผู้ประท้วง 49 คนถูกจับกุม และจำนวนมากได้รับผลกระทบจากการใช้สเปรย์พริกไทยสลายการชุมนุม การเป็นเจ้าภาพ APEC ของชิลีก็ไม่ค่อยจะราบรื่น ในการประชุม APEC ปี 2004 ที่ชิลีเป็นเจ้าภาพครั้งแรก เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสไม่พอใจต่อนโยบายของสหรัฐในการทำสงครามที่อิรัก และปัญหาช่องว่างรายได้ แต่จอร์จ W. บุช ผู้นำสหรัฐณเวลานั้น แม้จะเผชิญเหตุความวุ่นวาย การเผชิญหน้าระหว่างหน่วยอารักขาของเขา กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชิลี แต่ก็ไม่ได้เห็นชาวชิลีที่ออกมาประท้วงเขาจำนวนมาก เพราะตำรวจควบคุมฝูงชนเข้าสลายการชุมนุมด้วยแก๊สน้ำตา และรถฉีดน้ำแรงดันสูง จับกุมประชาชนราว 100-500 คน ก่อนผู้นำสหรัฐจะเดินทางไปถึง ปี 2005 การจัด APEC ที่เกาหลีใต้ เป็นหนึ่งในการประท้วงต่อต้าน APEC ที่ใหญ่ที่สุด โดยกลุ่มแรงงานราว 20,000 คน รวมตัวเพื่อเรียกร้องให้แก้ไขกฎหมายแรงงาน และคุณภาพชีวิตของแรงงาน รวมทั้งต่อต้านประธานาธิบดีจอร์จ W. บุช และบทบาทของสหรัฐกับความพยายามผลักดันเขตการค้าเสรี ที่กลุ่มแรงงานมองว่าจะเกิดการใช้แรงงานที่ไม่เป็นธรรม การประท้วงนี้เกิดขึ้นหลังจากเกษตรกรชาวเกาหลีใต้ฆ่าตัวตาย เพื่อต่อต้านการเปิดเขตการค้าเสรีสินค้าเกษตรของเกาหลีใต้ ขณะที่การจัด APEC ครั้งที่ 2 ของชิลีในปี 2019 ก็ต้องยกเลิกไป หลังจากที่สถานการณ์ความไม่สงบและความวุ่นวายทางการเมืองในชิลี ที่เริ่มมาตั้งแต่ปลายปี 2019 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
Con profundo dolor, porque este es un dolor para Chile, ha resuelto no realizar la cumbre de APEC, que estaba programada para el mes de noviembre, y tampoco la cumbre de la COP, que estaba programada para el mes de diciembre.
การยกเลิกการจัดประชุม APEC ที่ชิลีเป็นที่จับตาอย่างมาก เนื่องจากเป็นเวทีที่โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐณเวลานั้น และสีจิ้นผิงผู้นำจีน ตกลงกันแล้วว่าจะไปพบเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งสงครามการค้า ขณะที่การประชุม APEC ที่จัดขึ้นในไทยครั้งนี้ กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎรหยุด APEC 2022 ประกาศจัดกิจกรรมคู่ขนาน ฝ่ายความมั่นคง ระดมกำลังทั้งประเทศไม่ต่ำกว่า 35,000 นาย และมีรายงานว่ามีการปฏิเสธการเดินทางเข้าประเทศของบุคคลต้องห้ามมากกว่า 2,000 คน ชลัญธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน